สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน ก่อนอื่นนะคะ คุณครูขอแนะนำตัวก่อนเลยนะคะ ครูชื่อปรียารัตน์แก่นแก้วนะคะ หรือครูเจนนั่นเองค่ะ ค่ะครูนะคะสอนวิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ วันนี้นะคะเรายังอยู่ในหน่วยของการคูณการหารค่ะ ซึ่งวิดีโอนี้นะคะ คุณครูจัดทำขึ้นเพื่อให้นักเรียนนะคะ ใช้ในการประกอบการทำใบงานนะคะ ของวันที่ 1-16 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ และตอนนี้นะคะ คุณครูขอให้นักเรียนนะคะ จัดเตรียมอุปกรณ์การเรียนให้เรียบร้อย แล้วก็ใบงานที่คุณครูได้แจกไปนะคะ เตรียมขึ้นมาเลยค่ะ ถ้านักเรียนได้เตรียมพร้อมแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ หัวข้อแรกนะคะ คุณครูนะคะจะสอนการคูณก่อนนะคะ การคูณนะคะจะมีด้วยกัน 3 หัวข้อย่อยนะคะ อันแรกนะคะ การคูณจำนวน 1 หลักกับจำนวนมากกว่า 4 หลัก อันที่2นะคะ การคูณจำนวนมากกว่า 1 หลักกับจำนวนมากกว่า 2 หลัก และสุดท้ายโจทย์ปัญหาการคูณนะคะ ไปดูกันที่หัวข้อแรกกันเลยค่ะ การคูณนะคะ สามารถสลับที่ได้ระหว่างตัวตั้งและตัวคูณ เพื่อความรวดเร็วในการหาผลคูณ โดยที่ตัวคูณนะคะจะมีจำนวนน้อยกว่าตัวตั้ง การคูณทั้งตัวตั้งและตัวคูณจะเริ่มจากขวาไปซ้ายเสมอนะคะ หรือเริ่มจากคูณจากหลักหน่วยไปหลักสิบหลักร้อยตามลำดับไปนะคะ ดูตัวอย่างนะคะ เช่น 6 คูณ 4 เท่ากับ 4 คูณ 6 อันนี้นะคะ นักเรียนสังเกตดูนะคะ ไม่ว่าจะ 6 คูณ 4 หรือ 4 คูณ 6 คำตอบที่ได้ก็จะทำไมคะ เท่ากันใช่ไหมคะ อีกอันนึงนะคะ 125 คูณ 3 เท่ากับ 3 คูณ 125 อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ไม่ว่าจะใช้ตัวใดคูณนะคะ คูณสลับที่กันก็จะได้คำตอบเท่ากัน การคูณแบบนี้นะคะ เป็นการคูณสลับที่นะคะ เป็นสมบัติของการคูณนะคะ มาดูที่หัวข้อแรกนะคะ ข้อ 1 ตัวอย่างข้อที่ 1 นะคะ 1,323 คูณที่อะไรคะ คูณที่ 3 ใช่ไหมคะ เอาอะไรตั้งคะ 1,323 ใช่ไหมคะ นักเรียนหากระดาษทดขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็ทำไปพร้อมกับครูเลยนะคะ เขียนเลยค่ะ 1,323 คูณที่ 3 นะคะ ตั้งหลักให้ถูกนะคะ เรามาเริ่มการคูณจากหลักหน่วยก่อนเลยนะคะ นักเรียนไม่ต้องโฟกัสที่ลายมือครูนะคะ <laughs> อันแรกนะคะ เริ่มจากหลักหน่วยก่อนนะคะ การคูณจากหลักหน่วยก็คือ3คูณ3 3คูณ3ได้เท่าไหร่คะ ได้9ใช่ไหมคะ ใส่9ลงไป ต่อมาหลัก10นะคะ3คูณ3คูณอะไรคะ คูณ2ใช่ไหมคะ3คูณ2ได้เท่าไหร่คะ3คูณ2ได้6ใส่6ลงไป ต่อมา3คูณ3หลักร้อยนะคะ3คูณ3ได้9ใส่9ลงไป และหลักสุดท้าย หลักพัน3คูณ1ได้3เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือ 3,969 ใช่ไหมคะ นักเรียนได้คำตอบเท่าครูไหมคะ โอเคค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ เอาไปที่ข้อต่อไปนะคะ ต่อมานะคะ ดูโจทย์นะคะ 1349 คูณที่5นี่เป็นหลักอะไรคะ หลักหมื่นแล้วนะคะ นักเรียนเอาอะไรตั้งคะ 10,000 1349 คูณ5นะคะ คูณ5คูณ5เลยค่ะ เอาเริ่มจาก5คูณหลักหน่วยใช่ไหมคะ5คูณที่9 5คูณ9ได้อะไรคะ45ใช่ไหมคะ ใส่45ได้เลยไหมคะ แบบนี้ค่ะ ไม่ได้นะคะ เราใส่45ไม่ได้นะคะ เราต้องทำไมคะ ใส่5ใส่5แล้วเอา4ไปไว้ไหนคะ4ก็ไปทดนะคะ4ไปทดไว้ หรือไปฝากไว้นะคะ4คูณ5ได้5คูณ4นะคะ5คูณ4ได้20นะคะ เมื่อกี้เราทดไว้5คูณ4ได้20บวกทดอีก4เป็น24นะคะ บวกแล้วก็ทด2ไปนะคะ ต่อมาหลักร้อยนะคะ5คูณ3ได้15ใช่ไหมคะ อย่าลืมนะคะ บวกทดอีก2เป็น17ใส่7ทด1นะคะ ต่อมา5คูณ0ได้อะไรคะ5คูณ0ได้5หรือเปล่า ไม่ใช่นะคะ5คูณ0ต้องได้0นะคะ นักเรียนจำไว้เลยนะคะ ไม่ว่า0จะคูณกับจำนวนใดนะคะ ก็จะได้เท่ากับ0เสมอนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ถ้าเราเอา5คูณกับ0ต้องได้0นะคะ จะไม่ได้5นะคะ ถ้าได้5ผิดเลยนะคะคำตอบข้อนี้จะผิดทันทีเลยค่ะ5คูณกับ0ได้0นะคะ บวกทดอีก1เป็น1นะคะ ต่อมา5คูณ1ได้อะไรคะ ได้5ใช่ไหมคะ เราก็ใส่ไปเลย เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือ 51,745 นะคะ นักเรียนอ่านให้ถูกนะคะ 51,745 นะคะ ได้คำตอบตรงกันไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ โอเค ไปดูข้อต่อไปเลยค่ะ ข้อต่อไปนะคะ 643 คูณที่10เรียนเห็นไหมคะ ตัวคูณเราเพิ่มหลักมาแล้วเป็น2หลักแล้วใช่ไหมคะ เราก็เขียนลงไปเลย 643 คูณที่อะไรคะ 10 คูณที่10นะคะ เราต้องตั้งหลักให้มันตรงกันนะคะ ไม่งั้นคำตอบจะผิดนะคะ เริ่มจากคูณหลักอะไรคะ หลักหน่วยไปก่อนเลย 0 คูณกับ3ได้อะไรคะ ได้0นะคะ 0 คูณกับ3ได้ 0 0 คูณกับ4ก็ได้ 0 0 คูณกับ6ก็ได้ 0นะคะ ต่อมา 1 คูณกับ3ได้เท่าไหร่คะ ได้3เราต้องใส่3ที่หลักไหนคะ หลัก10นะคะ เราต้องดูเราเริ่มคูณจากหลักไหนนะคะ ถ้าเริ่มคูณจากหลัก10ก็ต้องใส่ที่หลัก10นะคะ1คูณ3ได้3นะคะ ใส่3ลงไป1คูณ4ได้4นะคะ แล้วก็1คูณ6ได้6นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบได้ยังคะ ยังนะคะ ต้องทำไมคะ บวกกันก่อนนะคะ 0ไม่มีตัวบวกใช่ไหมคะ ทำไมคะเนี่ย ดึงลงมาเลย ต่อมา0บวก3ได้3นะคะ ต่อมา0บวก4ได้4และ6ไม่มีตัวบวกใส่6ลงมาเลยค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ 6,430 ใช่ไหมคะ แต่ครูมีอีกวิธีหนึ่งให้นักเรียนดู เป็นวิธีการคูณที่แบบรวดเร็วนะคะ เราลองตั้งเลยนะคะ 643 คูณที่อะไรคะ คูณที่ 10 เหมือนกันค่ะ แต่เราวางคนละตำแหน่งนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ 0 นะคะ เราทำไมคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ใส่ลงไปเลย 0 เริ่มคูณจาก 1 คูณ 3 ได้ 3 1 คูณ 4 ได้ 4 1 คูณ 6 ได้ 6 เพราะฉะนั้นคำตอบอีกวิธีหนึ่งตอบเท่าไหร่คะ 6,430 เห็นไหมคะ ไม่ว่าเราจะทำวิธีไหน ก็จะได้คำตอบเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ นักเรียนตอบตรงกับครูไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ไปดูข้อต่อไปเลยค่ะ ข้อต่อไปข้อนี้นะคะ 25 นะคะ คูณ 700 นะคะ นักเรียนเห็นไหมคะว่า 0 เพิ่มมาเป็น 2 ตัวแล้ว เราเอาอะไรตั้งคะ เดี๋ยวครูเอา 700 ตั้งก่อนเลยนะคะ 700 เราอย่าลืมนะคะว่าการคูณสามารถสลับที่ได้ เราเอา 700 ตั้งค่ะ ข้อนี้ครูเอา 700 ตั้ง คูณที่อะไรคะ 25 คูณที่ 25 นะคะ เริ่มจากอะไร 5 คูณ 0 ก่อนเลยค่ะ 5 คูณ 0 ได้ 0 5 คูณ 0 ได้ 0 นะคะ 7 คูณ 5 ได้ 35 นะคะ ใส่ไปเลยค่ะ 35 ต่อมานะคะ หลัก 10 ค่ะ หลัก 10 หลัก 10 2 คูณ 0 ได้ 0 ใช่ไหมคะ เราต้องทำไมคะ ใส่ตรงกับหลักนะคะ หลัก 10 นะคะ ต่อมา 2 คูณกับ 0 ก็ได้ 0 2 คูณกับ 7 ได้อะไรคะ 14 นะคะ 14 ข้อนี้ตอบได้ยังคะ ต้องมาบวกกันก่อนนะคะ 0 ไม่มีตัวบวกทำไงคะ ดึงลงมาใส่ 0 0 บวก 0 ได้ 0 นะคะ 5 บวก 0 ได้ 5 3 บวก 4 ได้ 7 1 ไม่มีตัวบวกนะคะ ดึงลงมาเลยค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ ตอบ 17,500 ค่ะ ข้อนี้ตอบ 17,500 นะคะ แต่เรามีวิธีทำอีกวิธีหนึ่งที่สามารถอะไรคะ ให้บวกให้คูณง่ายเหมือนกันนะคะ เอา 25 ตั้ง คูณที่อะไรคะ 700 เหมือนกัน แต่ว่าครูจะดึงหลักออกไป อันนี้เป็นการคูณอย่างง่ายนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ดึง0ลงมา 7คูณ5ได้ 35 ใช่ไหมคะ ใส่ 5 3 ไปไหนคะ ไปฝากไว้ที่2นะ ฝากไว้ก็อย่าลืมเอาคืนด้วยนะคะ 7คูณ2ได้อะไรคะ 14 ใช่ไหมคะ 7คูณ2ได้ 14 บวกทดอีก3เป็น 17 นะคะ เห็นไหมคะว่าคำตอบจะได้เท่ากันนะคะ ข้อนี้ 17,500 นะคะ เหมือนกันไหมคะนักเรียน เก่งมากๆเลยค่ะ ไปดูข้อต่อไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นโจทย์ปัญหาการคูณนะคะ จงเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบ เรามาดูโจทย์นะคะ โรงงานแห่งหนึ่งผลิตหมวกได้วันละ 1,132 นะคะ 32 ใบนะคะ ในเวลา 30 วัน โรงงานแห่งนี้ผลิตหมวกได้กี่ใบ เห็นไหมคะ ดูโจทย์นะคะ ต้องตีโจทย์ให้แตกนะคะ เขาบอกว่าโรงงานแห่งนี้ผลิตหมวกได้ 1,132 ใบนะคะ ในเวลากี่วันคะ 30 วัน โรงงานแห่งนี้ผลิตหมวกได้กี่ใบเรามาเขียนประโยคสัญลักษณ์กันเลยค่ะ ประโยคสัญลักษณ์นะคะ เขียน 1,132 นะคะ คูณที่ 30 ใช่ไหมคะ คูณที่ 30 นะคะ 1,000 คูณที่ 30 นะคะ แล้วต่อไปก็เขียนอะไรคะ เท่ากับนะคะ เท่ากับสี่เหลี่ยม นักเรียนห้ามลืมเขียนเท่ากับกับสี่เหลี่ยมนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นจะไม่ใช่ประโยคสัญลักษณ์นะคะ เรามาเริ่มการคูณเลยค่ะ วิธีทำ เอาอะไรตั้งคะ 1,132 ตั้งนะคะ คูณที่ 30 เริ่มจากหลักหน่วยใช่ไหมคะ0คูณ2ได้อะไรคะ ได้0นะคะ ต่อมา0คูณ3ก็ได้0 0คูณ1ก็ได้0 0คูณ1ได้0ไม่ว่าคุณหลักไหนก็ได้0นะคะ ต่อมาหลัก10บ้างนะคะ3คูณ2ได้6ใช่ไหมคะ ใส่ที่หลัก10 3คูณ3ได้9 3คูณ1ได้3 3คูณ1ได้3แล้วก็ทำไมคะ มาบวกกัน บวกกัน0ไม่มีตัวบวกทำไมคะ ดึงลงมาใส่0 0บวก6ได้6 0บวก9ได้9 0บวก3ได้3และสุดท้าย3ไม่มีตัวบวกก็ใส่เลยค่ะ เพราะฉะนั้น โรงงานแห่งนี้ผลิตหมวกได้ 33,960 ใบนะคะนักเรียนตอบได้เหมือนครูไหมคะ โอเค เก่งมากๆเลยนะคะมาดูต่อนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นการสร้างโจทย์ปัญหาจากโจทย์ที่กำหนดให้นักเรียนดูครูมีประโยคสัญลักษณ์ให้เป็นอะไรคะ50คูณ50คูณอะไรคะ12ใช่ไหมคะ50คูณที่12เพราะฉะนั้นเราจะตั้งโจทย์เราต้องดูอะไรคะ12นี่สามารถใช้กับอะไรได้บ้างคะ เดือนก็ได้ใช่ไหมคะ หรืออะไรก็ได้เราลองตั้งสิถ้าครูใช้เป็นมะลิเก็บเงินวันละ50 บาท เป็นเวลาเท่าไหร่คะ12 เดือน เป็นเวลา12 เดือนมะลิจะเก็บเงินได้ กี่บาท เราใช้โจทย์เป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ ลองสร้างโจทย์ดู เมื่อเรามีประโยคสัญลักษณ์แล้ว เราลองสร้างโจทย์เองนะคะ เราจะเปลี่ยนโจทย์อย่างอื่นก็ได้นะคะ อันนี้ครูยกตัวอย่างให้ดูค่ะ วันนี้นะคะก็ ครูก็สอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวชั่วโมงหน้านะคะ เราก็จะมาต่อกันที่ การหารบ้างนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไม่ว่าจะผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ถ้านักเรียนไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถเปิดคลิปวนดูไปนะคะ วนดูซ้ำๆเพื่อทำความเข้าใจนะคะ หรือนักเรียนสามารถติดต่อนะคะ สอบถามที่เบอร์โทรศัพท์ที่หน้าใบงานได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ